สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Code Geass Lost Stories นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวจะมาฟาร์มพวกของอัปเกรด Awaken ของตัวละครนิดนึงนะครับ ก็ตอนนี้อยากจะอัพตัวเคเลนให้เป็น Awake เจ็ด นะครับ เราก็ต้องไปหาไอตัวผลึกนะครับ ที่เป็นของ Guardian นะครับ Guardian Type สีทองนั่นเองนะครับ ก็ต้องไปลงด่าน Advance แล้วล่ะนะครับ อ่ะก็สำหรับด่าน Advance นะครับ ของวันที่ สิบสอง อ่ะวันนี้จะเป็นของตัวนี้พอดีนะครับ
よく来たな。
เราก็เหลือสิทธิ์การลงไว้สองครั้ง
今日もおすすめのクエスト？
อ่ะก่อนอื่นมันคูณสองเราต้องเปิดไปอีกสองนะครับ
それくらい自分で考え。
เปิดเรดาร์ไปจะได้เป็น drop คูณสี่นะครับ ด่านนี้พลัง หนึ่งหมื่นห้าพัน นะศัตรูห้าสิบเครื่องนะครับ ก็ถือว่ามาเยอะอยู่พอสมควรนะครับ อ่ะมาเยอะมาแน่น นะ แต่ว่าก็ เราก็คุมเล่นได้นั่นแหละ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ไหวอยู่ โอเค ดูจากด่านแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่า ดูตรงนี้อาจจะยังไม่เห็นเส้นทางชัดๆนะครับ อ่ะทีมเราก็ต้องมีตัวยิงสองตัวนะครับ แล้วก็ตัวฮิวสองตัวยืนพื้นนะ แล้วก็ตัวแท้งอีกสองตัวยืนพื้นนะครับ ที่เหลือนี่ก็จะเป็นพวกตัวเร่งคอร์สเอามาแบบลงชั่วคราวก่อนช่วงต้นนะ โอเค เปิดเรดาร์ ศัตรูมาจากบนล่างแล้วก็บนล่างนะครับ เป็นเครื่องบิน เครื่องบิน พื้นราบพื้นราบนะ แล้วก็สุดท้ายก็จะมาพร้อมๆกันหมดนะครับ
ビレッタヌー、出るぞ。
โอเค อ่ะ ก็เดี๋ยววาง
手を出すな。
วางตัวก่อนเลย ต้องวางตัวคอร์สก่อนอยู่แล้ว
相手の出方を。クルルギスザク。
อ่ะ ผมจะวางตัวคอร์สตรงนี้สองตัวไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ เราจะไปวางตัวยิงเครื่องบินนะครับ ก็จะวางตรงช่องนี้เลยละกัน ปึ๊บ
やってやるぞ。最も愚かな手を打った。
อุดมาตั้งแต่ปากทาง อ่า เดี๋ยวเครื่องบินมาเนี่ย มันก็จะยิงตรงนี้นะครับ
祝儀の槍は
เสร็จปุ๊บเราก็วาง
決して折れぬ。
ตัวยิง อันนี้ไว้อีกตัวหนึ่งข้างล่างนะครับ
このビレッタがお相手つかま
มันจะได้ยิงไขว้กันนะครับ
ブリタニアの力を見せてやる。
เนี่ย ตัวบนก็จะยิงเครื่องบินมาถึงข้างล่างได้ นะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะยิงขึ้นข้างบน อ่า มันจะช่วยกันยิงเร็วขึ้นนะครับ
さあ、次に備えるぞ。
อ่ะต่อไปก็วางตัวฮิวนะครับ เราจะวางตรงนี้เลย
うまく操縦できるかしら。
อุดมาตั้งแต่ปากทาง แล้วก็เดี๋ยวเราจะวางตัวกันพื้นราบนะครับตรง
祝儀の槍は
น่าจะวางตรงสักแถวๆนี้ละกัน
決して折れぬ。
ブリタニアの力を見せてやる。
ตอนนี้ก็ได้ อ่ะวางพี่ส้มก่อน
納得するま膝をつ。うん。
ปึ๊บ อ่ะแล้วก็วางแคเรนนะครับ
相手の出方を。
ตรงนี้ วางตัวฮิล ตรงนี้โอเค
ここは任せて。
ต่อไปเดี๋ยวรอคอร์สอีกนิดนึง แล้วเราจะเก็บ
行くぞ。
ซูซาคุสี่ดาวนะครับขึ้นแล้วก็ใส่โทโด
うん。今こそ忠義を示す時。
ตัวนี้ลงไปแทน
千載一遇機会。この機を逸するな。忠義の槍は決して折れぬ。
このままいけますね。
そうか。
ブリタニアの力を見せてやる。
อ่าเรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็ยืนยาวแล้ว แล้วก็รอกดอันติอย่างเดียว เวลาที่ศัตรูมันค่อนข้างเยอะแค่นั้นแหละ อาจจะต้องระวังเครื่องบินมันมุดนิดนึงนะ
ここは私。
我が忠義の一撃、止められるか。
อ่าตรงนี้เดี๋ยวผมถอด
そうか。
คิวฟอร์ดออกนะครับ แล้วส่งซูซาคุสามดาวมา
仕方あるまい。ここは引くぞ。必ず守るんだ。
ปิดตรงนี้
ブリタニアの力を見せてやる。
จะได้ช่วยทำ damage เร็วๆ
頑張ろう。
残念だがこの時点で貴様の負けだ。
อ่าเดี๋ยว ulti นิดนึง
やりましたね。
俺はもうだから。
ช่วย ulti นิดหน่อย
ありがとう。援護しますかった。
防御陣を仕切る。斬撃包囲陣を仕掛ける。
ここは私に任せて。
อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับเท่านี้เอง
さすがだね。当然。
มาดูซิว่าจะได้เท่าไหร่
オールハイルブリタニア。
อ่ะผ่านรอบแรกนะครับ ตรงนี้ได้ดาวไม่ครบเพราะว่าเราไปถอน unit เยอะเกินนะครับ มัวแต่ถอนเล่นไงเพลิน <laughs> ไปถอนกิลฟอร์ดออก นะจริงๆก็ไม่ต้องถอนก็ได้นะครับเลยต้องเล่นเองอีกรอบหนึ่งเลยก็ไม่เป็นไรถือว่า ฝึก ไปนะครับฝึกการวาง
あ、
ยังไงเดี๋ยวเราก็จะฟาร์มอันนี้อีกรอบหนึ่งอยู่แล้ว
ようこそデイリークエスト。
คูณสองเหมือนเดิมนะครับ อ่ะทีมเดิมเลย จริงๆเราไม่ต้องเก็บไอ้นี่ก็ได้นะ กิลฟอร์ดกับโทโดเนี่ยไม่ต้องลงก็ได้นะครับ ถ้าเอาชัวร์ๆนะ ก็ใช้เป็น ซูซาคุกิลฟอร์ดยืนชนไปเลยก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวต้องนับด้วยว่าถอนไปกี่ครั้งถอนเพลิน โอเค
私が指揮を執る。全軍前へ。
อ่ะลงพี่ส้ม
手を出すな。
ถอนครั้งที่หนึ่ง
相手の出方を見る。
ที่เหลือก็เหมือนเดิมเลย
行きます。
帝国の先槍、参る。
ยิงลงล่าง
最も愚かな手を打ったな。
この威力だ。
行くぞ。
อ่ะต่อไปก็ลง
今こそ忠義を示す時。
วิเลตต้านะครับ
このビレッタがお相手つかまつ。ブリタニアの力を見せてやる。
さあ、次に備えるぞ。
อ่ะวางตัวฮิวบ้าง
うまく操縦できるかしら。
この威力だ。
忠義の槍は決して折れぬ。
เสร็จปุ๊บทีนี้ วางแคเรนละกัน
ブリタニアの力を見せてやる。
รอบนี้เราจะไม่วางพี่ส้มแล้ว
攻撃止められるか。
เดี๋ยวมานับการถอนเรา อ่ะเราจะวางพี่ส้มแค่ครั้งเดียวนะ
ここは任せて。
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ดาวครบอีก
行くよ。
この威力だ。
忠義の槍は決して行くぞ。
ブリタニアの力を
今こそ忠義を
อ่ะต่อไปเราจะ
見せてやる。
示す時。
ถอนซุซาคุนะครับสี่ดาว แล้วก็วางซุซาคุสามดาวแทนนะครับ
ここは一旦下がります。必ず守るんだ。
เท่ากับเราถอนสองครั้ง คราวนี้เราจะไม่พลาด
援護します。あと少し
มาเจอเงื่อนไขห้ามถอนเกินสามอีก
頑張ろう。
我が忠義の一撃。
อ่ะเดี๋ยวตรงนี้ต้องระวังเครื่องบินมุดแล้ว
ここは私に任せて。
มันชอบมุดหลบเข้าไป
援護します。
忠義の槍は決して折れぬ。
ブリタニアの力を見せてやる。
私の攻撃止められるか。あと少し頑張ろう。
我が忠義の
ขออันติซะหน่อย
残念だがこの時点で貴様の負けだ。
よくや
援護します。
そのまま頼む。我が忠義の一撃、止められるか。これ以上奪われてたまるか。
ขออีกสักที
私も負けないから。どれだけ敵がいようと私は負けない。
よくやった。そのまま頼む。
ここは私に任せて。
อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้จะเป็นเครื่องบินลำสุดท้ายแล้ว
さすがだね。
当然。
オールハイルブリタニア。
อ่าเรียบร้อยทีนี้ ครบ ดาวมาครบแล้วคราวหน้าก็ skip ได้นะครับสำหรับรอบที่แล้วเนี่ยอ่าเราผ่านเป็นครั้งแรกนะครับเราก็เลยได้เพชรเพิ่มอีกร้อยหนึ่งนะครับ ดูซิว่ารอบนี้คูณแล้วจะได้เท่าไหร่ เหมือนจะได้น้อยลง <laughs> รอบนี้ได้แปดอันเองนะครับแล้วก็ไปออกเป็นตัวคิงสีทองซะเยอะ ก็ไม่เป็นไร
なかなか頑張っているみたいじゃないか。
ตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วเนี่ย อันนี้ผ่าน mission นะครับ ก็จะได้ไอตัวเหรียญทองสัญลักษณ์กีอาร์ตใช่ไหม อ๋อ Black Knight โอเค
行楽シーズンだそうだな。
ดูซิว่าได้กี่อันแล้วเนี่ย สามสิบหกอันนะครับ ไม่แน่ใจว่าพออัพหรือยัง จะได้ดันแคเรนขึ้นยังไม่พอนะครับ
ナイトメアの。
ขาดอีกสี่อันก็เดี๋ยวคงต้องมาฟาร์มต่อพรุ่งนี้ นะไม่งั้นถ้าเกิดเรากดใช้สิทธิ์ลงเพิ่มเนี่ยต้องเสียเพชรแล้วนะ อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับหากใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงเย็นนะครับช่วงค่ำผมมาลงแนะนำตัวละครดาวต่ำๆนะครับที่หน้าปั้นนะครับ ไว้ให้เพิ่มเติมอีกละกันนะครับโอเควันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ